วันนี้เรามาเจาะลึกกับกองทุนที่ลงทุนกันในประเทศจีนครับ กองทุนจีนที่น่าสนใจเนี่ยเป็นกองทุนอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าอยากจะลงทุนในกองทุนจีนเนี่ยมันมี story อะไรที่มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องรู้ถ้าเกิดอยากจะลงทุนในจีน รวมไปถึงนโยบายการบริหารประเทศของสีจิ้นผิงนะครับ เพราะว่าจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าอยากจะลงทุนในประเทศจีนเนี่ย สำคัญเลยเนี่ยคือต้องเข้าใจผู้นำต้องเข้าใจนโยบายการบริหารประเทศของสีจิ้นผิง
ในส่วนของตัว character เด่นๆนะครับของตัวกองทุน TMBCOF นะครับก็เป็นลักษณะของกองทุนหุ้นจีนนะครับที่มีการลงทุนในลักษณะที่เรียกว่าเป็น All China Index ละกัน คือลงทุนในบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนทั้ง A share นะครับ H share แล้วก็ ADR ก็คือบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนในสหรัฐนะครับแล้วก็โดย character ของตัวกองครับเขาจะลงทุนในบริษัทที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น New Economy นะครับหรือว่าเอานวัตกรรม หรือว่าเอาพวกเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่ามาช่วยในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นภาพของตัว character ชัดๆ ของตัว TMBCOF นะครับทีนี้ถ้าไปดูจุดเด่นจริงๆนะครับที่ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นจุดเด่นหลักนะครับของตัวกองทุนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของกระบวนการการเลือกหุ้นนะครับของทางผู้จัดการกองทุนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้กำหนดเลยนะครับเรื่องของสภาพคล่องว่าต้องมีสภาพคล่องมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบริษัทไหนเนี่ยที่มี Market Cap ต่ำกว่า 1,000 ล้านเนี่ยเขาก็จะจับตาเป็นพิเศษนะครับจาก 3,000 กว่าตัวครับ เขาเนี่ยกรองชั้นแรกเนี่ยจนเหลือหุ้นเนี่ยประมาณสัก 250-300 บริษัท จุดเด่นของเขาคือเขาไม่ได้ยึดติด benchmark หรือว่าดัชนีเปรียบเทียบนะครับเขาจะลงน้ำหนักการลงทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองของทางผู้จัดการกองทุนนะครับก็เท่ากับว่าใน universe ของกองทุนเนี้ยนะครับจะอยู่สักประมาณ 40-70 บริษัทนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของไส้ในของตัวกองทุนเนี่ยนะครับจะมีการลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม แล้วในหลากหลายอุตสาหกรรมนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายการลงทุนให้กับผู้ลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มที่จะเติบโต แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่เป็น New Economy แห่งอนาคต สำหรับ Master Fund หรือว่าทางกองทุนหลักนะครับของตัว TMBCOF เนี่ยคนที่เป็นคนบริหารเนี่ยนะครับจะเป็น UBS Asset Management นะครับก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่ง UBS เนี่ยนะครับเขามีสำนักงานอยู่ประมาณสัก 22 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็ AUM หรือว่า Asset Under Management ของเขาเนี่ยนะครับอยู่สักประมาณเกือบๆ1ล้านล้านดอลลาร์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่อยู่ใน top 5 ของโลกเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าไปดูในส่วนของตัวผู้จัดการกองทุนที่เป็นคนบริหารกองทุนหลักตัวนี้นะครับต้องบอกว่าสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นจีนนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผู้จัดการกองทุนที่ชื่อว่าบินฉีนะครับบินฉีเนี่ยนะครับถ้าผมนับ จนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2020 เนี้ยนะครับเขาได้รับรางวัลจาก Citywire นะครับติดต่อกันเนี่ย37 เดือนในส่วนของการบริหารกองทุนหุ้นจีนนะครับในเรตติ้ง 3A ตัววินฉีเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะบริหารกองทุนนี้ได้โดดเด่นนะครับแล้วโดยตัวกองทุนเองเนี่ยนะครับก็ได้รับรางวัล Morningstar Rating 5 ดาวด้วยนะครับก็ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสะท้อนนะครับว่าการบริหารกองทุนที่ผ่านมานะครับค่อนข้างจะตอบโจทย์ที่ว่าความสามารถของผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับเนื่องจากว่าเขาได้รับรางวัลทั้งตัวบุคคลเขาเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกองทุนด้วยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับต้องบอกว่า กองทุนเนี่ยสามารถสร้างอัลฟาหรือว่าผลตอบแทนส่วนเกินจากการลงทุนได้นะครับอย่างต่อเนื่องทั้งสั้นกลางและก็ยาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวจุดเด่นนะครับของทาง กองทุนหลัก ในส่วนของตัว TMBCOF เองเนี่ยนะครับก็อยากฝากกับผู้ลงทุนเอาไว้นะครับว่า ตัวกองทุนนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยนะครับเขามีการกระจายตัวนะครับในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็ในตัวของกองทุน TMBCOF เนี่ยนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะลงทุนในกลุ่มธุรกิจหรือบริษัทนะครับที่เป็น New Economy นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะสอดรับนะครับกับแผนการเติบโตในระยะยาวของจีนเองนะครับก็ผู้ลงทุนสามารถถือกองทุน TMBCOF ได้ไว้เป็น Core Port หรือว่าเป็นสัดส่วนหลักของการลงทุนได้นะครับเพราะว่าเขาช่วยกระจายการลงทุนจากหลากหลายอุตสาหกรรมให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วย
ความจริงแล้วกองทุน Active Fund หรือว่ากองทุนที่บริหารจัดการเชิงรุกสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับมักจะชูนโยบายว่าไม่อิงกับดัชนีชี้วัด เช่นเดียวกันครับ Master Fund ของ KT-ASHARES เนี่ยไม่ได้อิงกับดัชนีชี้วัดก็คือเป็น fully active ส่วนที่ active เนี่ยหรือว่า active share ของกองนี้ประมาณ 80% ถือว่า active มากๆ แต่ว่าเขาใช้การบริหารจัดการแล้วก็เน้นโฟกัสไปที่จุดแข็งของเขาเป็นหลัก คือการคัดเลือกหุ้น ในเมื่อจุดแข็งของคุณคือการคัดเลือกหุ้นเนี่ยคุณควรจะโฟกัสสิ่งนี้นะไปวิเคราะห์บริษัทนะไอตัวของ Allianz เนี่ยซึ่งเป็น Master Fund Manager เขามี grassroots research นะก็เป็นเหมือน know how เป็นเหมือนแผนกที่เขา ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ตลาดหุ้นจีนถ้าดูหุ้นจีนโดยภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่เป็น portion ใหญ่จริงๆ คือ A shares ต่างหาก นะซึ่งผมขอเรียกว่า onshore onshore ก็คือบนชายฝั่งถูกไหมฮะบนแผ่นดินใหญ่เซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นคือ A shares ส่วนน้อยเนี่ยที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น offshore นะผู้ลงทุนชาวไทยจะรู้จัก H shares กันมานานก็คือหุ้นจีนในฮ่องกงแต่ความจริง offshore ทุกวันนี้เนี่ยมี H shares ในฮ่องกง ADR นะในอเมริกาด้วยนะแล้วก็ที่อื่นๆอีกประปรายนะก็จะเป็น offshore เพราะฉะนั้นตลาดที่ใหญ่จริงๆเนี่ยคือ onshore การเข้าไปในตลาด onshore ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเป็นตลาดที่มีรายย่อยเยอะ เมื่อรายย่อยเยอะจะเกิดสิ่งใดขึ้นครับ efficiency หรือว่าประสิทธิภาพของตลาดเนี่ยก็จะยังน้อย ประสิทธิภาพของตลาดยังน้อยเนี่ยทำให้มีความต่างระหว่างราคาตลาดราคาหุ้นที่เห็นบนกระดานเนี่ยกับพื้นฐานค่อนข้างเยอะ เรียกว่า price discrepancy เพราะฉะนั้น price discrepancy นั่นเองเนี่ยเป็นแหล่งของ alpha นะคือความพยายามของผู้จัดการกองทุนนะที่สามารถทำ security selection ได้เก่งๆเนี่ยเขาสามารถจะสร้าง alpha ได้เยอะๆ อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเวลาทำกับตลาด onshore ซึ่งอาจจะโอกาสตรงนี้แม้แต่ผู้จัดการกองทุนที่เขาทำ offshore เองเขาก็ยอมรับว่า onshore เนี่ยโอกาสสร้าง alpha เนี่ยมันเยอะ แล้วก็ตลาด onshore เองก็จะพึ่งพาปัจจัยในประเทศเป็นหลัก ถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยไว้ใจปัจจัย global macro มหภาคของโลกเรื่อง fund flow ต่างๆเนี่ยการมาที่ตลาด A share onshore เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลบภัยจาก global macro factor นะเราก็จะโฟกัสไปที่ตัวของปัจจัยในประเทศของจีนเองเป็นหลัก นะถ้าณปัจจุบันเนี่ยบอกได้เลยว่า ปัจจัยในประเทศของจีนเป็นตัวเป็นข้อดีคือความแข็งแกร่ง ถ้าในเวลาไหนที่ผู้ลงทุนไม่ต้องการความแข็งแกร่ง ไปหาหุ้นหรือใน sector หรือในตลาดในประเทศที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยตลาดหุ้นจีน A shares ก็อาจจะไม่ค่อย outperform ในช่วงเวลานั้น เราเคยเห็นบางช่วงบางตอน แต่ว่าถ้าผู้ลงทุนต้องการความแข็งแกร่ง นะเขาจะกลับมาที่หุ้นจีน A shares อันนี้สังเกตได้เลยนะเรียกว่า factor อันนี้มันชัดในช่วงเวลานี้ ปัจจัยหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ ultimatum เลยนะ ปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ begin with the end in mind นะถ้าเราบอกว่าหุ้นจีนนะตอนนี้เนี่ยผมเองมีมุมมองชัดเจนเลยว่าทศวรรษนี้เป็นทศวรรษของหุ้นจีน หุ้นจีนโดยเฉพาะหุ้นจีน A shares onshore นะครับทีนี้ปัจจัยหลักเนี่ยผมมอง the end in mind ว่ามันจะจบอย่างไร ขาขึ้นรอบนี้มันจบอย่างไร ซึ่งเราคิดว่าอีกนานนะ แต่ว่าทุกอย่างมีความไม่แน่นอน ฉากจบของหุ้นจีนถ้าใครย้อนกลับไปสัก 5 ปีที่แล้วมันคืออย่างไร มันจบด้วยการที่มี leverage มากในตลาดหุ้น leverage หรือว่าอัตราทดนะการกู้หนี้ยืมสินในตลาด หุ้นจีนเนี่ยมันดูอย่างไร เขาดูที่ margin lending balance margin lending หรือ margin loan เนี่ยทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ margin loan ของตลาดหุ้นจีน onshore ทั้งหมดทั้งระบบอยู่ที่ประมาณ 1.5 หรือ 1.6 ล้านล้านหยวน ณ จุดจบของกลางปี 2015 ถ้าใครเคยติดหุ้นจีนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิต5,000 ตอนนี้ 3,000 กว่านี่คุณอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะ ตอนนั้น 5,000 นะ margin lending เนี่ยนะตอนนี้ที่อยู่บอกว่า 1.6 ล้านล้านเนี่ยตอนนั้น 2.3 ล้านล้าน 2.27 2.3 ล้านล้านหยวน ในโลกยุคปัจจุบันซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำกว่าเดิมนะต่ำกว่าเดิมเยอะใช่ไหมทั่วโลก เราสามารถกู้หนี้ยืมสินมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมบอกว่า the end in mind ของหุ้นจีนจะจบอย่างไร ณ ตรงนั้นเนี่ยควรเห็น margin balance มากกว่าหรือน้อยกว่า 2.3 ล้านล้านหยวนแล้วครับ ผมเชื่อว่ามากกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง 2 ล้านล้านเลย ตอนนี้ยังแค่ 1.6 เพราะฉะนั้นตีความได้ว่า ถ้าจบตรงนี้มันยังไม่เจ็บ แปลว่ามันยังไม่จบสำหรับตัวหุ้นจีนอย่างนี้ก่อนนะ ไม่ต้องพูดถึงว่าดัชนีมันยังต่ำกว่า all time high เยอะ อันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ก็คือ รัฐบาลจีนณกลางปีเนี่ยที่เรามาลงทุนกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลจีนต้องการที่จะสร้าง healthy bull market healthy bull ก็คือกระทิงที่แข็งแรง นี่ถ้าความต้องการของรัฐบาลว่ากระทิงที่แข็งแรงเนี่ยคืออย่างไร คล้ายๆกับหุ้นอเมริกา 10 ปีที่ผ่านมา ขึ้นแล้วก็มีปรับฐานบ้างนะแต่ว่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีปรับฐานบ้างคล้ายๆกับชานพักของบันไดถ้าเราขึ้นบันไดที่มันมีชานพักเนี่ยเราก็มีการพักผ่อนแล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆถูกไหมครับถ้ารัฐบาลจีนทำสำเร็จกรณีที่ 1 นี่คือตรรกะ ชั้นสุดยอดนะ รัฐบาลจีนทำสำเร็จกรณีที่ 1 คือ healthy bull market ขึ้นยาวจากนี้ไป 10 ปีคล้ายๆอเมริกาถูกไหมครับมีพักบ้างอะไรบ้างพักที่ทุกครั้งทุนซื้อทุกครั้ง KT-ASHARES นะ กรณีที่ 2 คือถ้าทำไม่สำเร็จจะเกิดอะไร มันจะเกิด unhealthy bull market คล้ายๆกับปี 2015 unhealthy bull market คืออะไร จากตรงนี้ไปมันจะเกิดการซื้ออย่าง มหาศาลมโหฬารแล้วก็เกิด unhealthy bull market คุณอยากอยู่ข้างไหนนะตอนนี้อยู่ข้างซื้อหรือข้างขาย เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในทั้ง 2 กรณีนี้คุณต้องเดาไหมว่ารัฐบาลจีนจะทำสำเร็จไหม healthy bull market ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ คุณต้องซื้อ KT-ASHARES นะตอนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่ความเสี่ยงคุณจะรับได้ และผมบอกได้เลยว่าคุณจะจบด้วยความเสียใจที่มีมันไม่มากพอ
กองนี้เนี่ยนะครับเราเพิ่งนำเสนอกับนักลงทุนไทยไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกา น่าจะเป็นกองหลังสุดและที่ออกนะครับความต่างสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปดูว่าในประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยกองทุนหุ้นจีนที่เป็น A share เนี่ยจะเป็นรวมทั้งหมดของ A share นะครับของเราเนี่ย เพิ่มเติมความเข้มข้น นะครับจะเห็นจากชื่อเราก็ชัดเจนแล้วของเราเนี่ยเป็น China Innovation นะครับเราใช้คำว่า Innovation เข้ามาเพื่อขยายความหรือต้องการให้มันเข้มข้นขึ้น บริษัทเหล่านั้นเป็นบริษัทที่ใช้นวัตกรรมนะครับเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของบริษัทเหล่านั้นนะครับโดยที่ว่าคนที่เข้าไปคัดเลือกเนี่ยไม่ใช่เรา เราเนี่ยไปว่าจ้างนะครับ fund manager จากผิงอัน ก็คือคนที่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับคนที่เห็นข้อมูลชัดเจนนะครับมีความเชี่ยวชาญ ที่สุดนะครับจุดต่างของเราเนี่ยผมว่าถ้าถามเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี2ส่วน ส่วนแรกก็คือเราเนี่ยใส่ความเข้มข้นชัดเจนนะครับต้องการเน้นบริษัทหรือธุรกิจของจีนนะครับที่เน้นใช้นวัตกรรม และคนที่เป็นคนบริหาร portfolio คือคนท้องถิ่นก็คือจากพิงอัน Asset Management นะครับสองอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดต่างที่จะเห็นชัดเจนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ กองทุน A share นะครับที่นำเสนออยู่ในประเทศไทยณปัจจุบัน เราเฉพาะเจาะจงหุ้นที่อยู่ในประเทศจีนเท่านั้นแล้วบริษัทที่เรา ลงทุนมันเป็นอย่างไร นะครับก็เป็นบริษัทจะเห็นชัดเจนว่าใน การกระจายตัวของอุตสาหกรรมใน portfolio เราไม่ได้ มีหุ้น tech อย่างเดียว ผมว่าถ้าใครไปศึกษา อุตสาหกรรมในประเทศจีนหรือว่าการพัฒนาของประเทศจีนวันนี้เนี่ยคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันซึมลึกเข้าไปในทุกอณูของจีนหมดแล้วนะครับยกตัวอย่างบริษัทที่เรามีเนี่ยนะครับเราก็มีบางทีก็เป็นบริษัทที่ทำรถไฟฟ้า ทำแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับอย่าง healthcare ผมเข้าใจว่าเรามีการคุยกันอย่างตัวหนึ่งก็เป็นการทำ geno นะครับทำยีนรักษาโรคนะครับแล้ว ก็ผมว่า sector healthcare หรือ sector อุตสาหกรรมใน การแพทย์การรักษาโรคของจีนเนี่ย ทันสมัยมากเทคโนโลยีมันตอนนี้มันประยุกต์เข้าไปใช้ในหลายๆธุรกิจ healthcare เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ เทคโนโลยีเข้าไปถึงเรียบร้อยนะครับฉะนั้นนวัตกรรมใหม่ๆที่เราเห็นเนี่ย มันเกิดขึ้นใน healthcare ค่อนข้างดีอย่างตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนหรือใกล้ตัวที่สุดคือวัคซีน จีนทำเองและเผื่อแผ่คนอื่นด้วย แสดงว่าเห็นชัดเจนว่า sector นี้มันค่อนข้างที่ จะมีการขยายตัวสูงนะครับด้วยนวัตกรรม ฉางชุ่ง Health and Tech นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน holding ของเรานะครับใน top holding ของเรานะครับตัวนี้เมื่อกี้อย่างที่เรียนการรักษาโดยใช้พันธุกรรมนะครับหรือ genotherapy นะครับซึ่งเราอาจจะได้ยินว่าในยุโรปในอเมริกามีการพัฒนานะครับแค่อยากจะบอกว่าจีนก็มี นะครับแล้วก็จีนยัง แพร่หลายไปทั้งประเทศด้วยซ้ำนะครับโดยการนำโดยใช้นวัตกรรมของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็เลยเข้ามาในเรดาร์ของผิงอันนะครับเขาไปดูว่าถ้าทำได้ดีแล้วมีอนาคตมีการโตแบบก้าวกระโดดนะครับมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ใน portfolio ของเรา นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง คนจีนนะครับมีฐานะขึ้นหรือเอาตรงๆคือรวยขึ้นพอรวยขึ้นปุ๊บเนี่ยวิธี พฤติกรรมในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็เหมือนกับหรูหราขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้ อย่างกลุ่มสุราที่เมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับสุราที่เป็น high-end หรือเป็นพรีเมียมเนี่ยนะครับได้รับความนิยมสูง นะครับจากการบริโภคตรงนั้นจากคนที่ wealth เพิ่มขึ้นบริโภคของแพงขึ้นนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่เราสามารถทำกำไรจากบริษัทนี้ได้สูงขึ้น นะครับมันก็เลยมาอยู่ในพอร์ตเราอีกเช่นกันเราก็ต้องเรียนรู้พฤติกรรมหรือวัฒนธรรมของเขานะครับมันก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยถล่มทลาย นะครับแล้วยิ่งแพงยิ่งขายดีก็ นะครับแต่ถ้าไปดูลึกๆในแต่ละบริษัทของเราเองเนี่ยเช่นบริษัทมีบริษัทของเราที่เป็นทำเรื่อง Energy เรื่องลิเธียมนะครับหรือบริษัทที่ทำชิปนะครับพวกนี้นะครับเชื่อหรือไม่ว่า2ใน3ยอดขายเนี่ย มาจากภายในประเทศ แต่ว่า1ใน3เป็นยอดขายทั่วโลก แสดงว่า บริษัทไม่ได้โตหรือโตจากภายในประเทศอย่างเดียว ยังมีแรงเสริมก็คือนอกประเทศจีนด้วย เป็นทางเลือกใหม่ หรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่สนใจ นะครับหรือต้องการสร้างโอกาสการลงทุนจากหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ นะครับเราเองเนี่ยเราก็ตั้งใจทำตั้งใจคัดเลือก Fund Manager ที่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับมีชื่อเสียงนะครับมี track record นะครับอยากจะให้คนไทยเนี่ยสามารถไปลงทุนในประเทศจีนได้ตรงนะครับผ่านกองทุนรวมเราจริงผลตอบแทนมันสะท้อนเครดิตของ Fund Manager อยู่แล้ว นะครับเราเองก็อยากจะเพิ่มโอกาสตรงนี้ให้กับลูกค้าหรือนักลงทุนไทยมากกว่า
ผ่านไปแล้วนะครับกับข้อมูลกองทุนทั้ง 3 กองทุน 3 บลจ.นะครับตั้งแต่ TMBCOF นะครับ KTA Share แล้วก็กองทุนน้องใหม่อย่าง UCI ของ UOBAM นะครับแต่การลงทุนในเมืองจีนเนี่ยนะครับเราจะดูแต่ข้อมูลกองทุนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ฮะเราก็ต้องไปดูภาพใหญ่ของเศรษฐกิจจีน ภาพใหญ่ของการเติบโตในระยะเวลา 5-10 ปีด้วยนะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยผมก็เชื่อว่ามีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่จะรู้จักเมืองจีน รู้จักภาพใหญ่ของเศรษฐกิจจีน รู้จักนโยบายการพัฒนาประเทศของประเทศจีนดีนะครับซึ่งก็จะมีอยู่2คนก็คือคนแรกเนี่ยก็คือดร.อาร์มตั้งนิรันดร์นะครับคนที่2นี่คือคุณบุญยงยงเจริญรัตน์นะครับก็ท่านเป็นนายกสมาคมนักธุรกิจยุคใหม่ไทยจีน เดี๋ยวเราจะไปฟังความเห็นของ2ท่านนี้กันครับว่ามองเมืองจีนไว้ว่ายังไงแล้วในอนาคตเนี่ยเมืองจีนจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนครับ
ครับคือผมคิดว่าไบเดนเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับในเรื่องของการแข่งขันเทคโนโลยีระหว่างจีนสหรัฐ เพียงแต่ว่ารูปแบบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากสมัยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับคือผมคิดว่าไบเดนเนี่ยคงคลี่คลายนะครับในเรื่องของกฎเกณฑ์ในการ ค้าขายระหว่างบริษัท tech สหรัฐกับบริษัท tech จีน แต่ว่าไบเดนเนี่ยจะหันมาให้ความสำคัญกับการสนับสนุนนะครับแล้วก็การลงทุนภายในของบริษัท tech สหรัฐเนี่ยมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือไบเดนเนี่ยน่าจะเปิดศึกนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด เป็นอีก frontier หนึ่งในการแข่งขันระหว่าง tech ระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับนอกจาก tech ดั้งเดิมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็คิดว่านโยบายไบเดนเนี่ยชัดเจนนะครับในการสนับสนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็นวัตกรรมในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในสหรัฐ คือผมคิดว่ามันเป็นเศรษฐกิจนะครับที่มีพลวัตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเมกะเทรนด์ ของจีนเนี่ยมันเป็น เศรษฐกิจที่มีเมกะเทรนด์ที่ชัดเจนที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจ 5 ปีของจีน ปัจจุบันเนี่ยก็คือมี 3 เมกะเทรนด์ที่สำคัญนะครับอันแรกนะครับก็คือเป็นเรื่องของการเน้น domestic consumption หรือพลังการบริโภคภายในประเทศเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อันที่2นะครับก็คือการเน้นพัฒนาเทคโนโลยี 5.0 นะครับซึ่งก็ได้แก่ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยี 5G แล้วก็เทคโนโลยี Internet of Things แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการเน้นนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ซึ่งตอนนี้นะครับสีจิ้นผิงก็ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่าในปี 2060 จีนจะเป็นประเทศปลอดคาร์บอนโดยสมบูรณ์ ครับผมคิดว่า เราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าลักษณะของตลาดหุ้นจีนเนี่ยยังเป็นตลาดที่มีนักลงทุนรายย่อยนะครับจำนวนมาก กว่านักลงทุนสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตลาดที่จะมีความผันผวนอาจจะค่อนข้างสูงนะครับ ตามข่าวนะครับหรือตามกระแสที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญอันหนึ่งนะครับก็คือต้องจับเมกะเทรนด์แล้วก็กระแสใหญ่เนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็จะต้องเข้าใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นกระแสที่มันผันผวนเฉพาะระยะสั้นเท่านั้น นะครับส่วนปัจจัยเสี่ยงอีกอันหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความไม่แน่นอนนะครับของนโยบายภาครัฐ ซึ่งเราจะเห็นที่ผ่านมานะครับทั้งของการที่ประกาศกฎเกณฑ์ใหม่นะครับในการกำกับดูแลอุตสาหกรรมฟินเทคนะครับรวมทั้งเรื่องของการออกกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการผูกขาด ซึ่งอาจกระทบกับ Big Tech ในประเทศจีนนะครับอย่างเรื่องนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ยังต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับ ทัศนะของรัฐบาลในการกำกับดูแลภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในประเทศจีนครับ
这中国的科技为什么会快速发展？这也是跟中国的制度有特大的关系啊。因为几十年来啊，这个中国不是没有研究科技，但是力度都不是那么大。但是这几年来啊，特别是这10年来，中国的科技可以说是全世界科技最好的国家一个程度了。我认为还是在中间啊，我们已经发展起来了。中国这个已经发展起来了啊，但是未来的发展，我们信心很大。全世界都现在都面临着非常这个受到很大的威胁，还在受疫情之中。中国现在已经好起来啊，全世界可能就是中国唯一一个国家现在经济增长是最好最多，因为中国的市场太大了，10多个亿人口啊，它现在全世界没有一个国家市场比中国大。所以这段时间你看，中国它人口多，它制造大，它内循环啊，它国内的循环，它就能够这个保护他们中国的经济增长了。
ประเทศจีนกำลังจะเปลี่ยนจากประเทศอุตสาหกรรมไปเป็นประเทศที่เน้นด้านเทคโนโลยีเน้นเรื่อง artificial intelligence เน้นเรื่อง mobile payment เน้นเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็จะเห็นบริษัทอินเทอร์เน็ตของจีนเนี่ยโผล่มาเรื่อยๆนะครับแล้วบางรายเนี่ยกลายเป็นบริษัทที่มีอำนาจระดับโลกอย่างหัวเว่ยเป็นต้นอย่างเงี้ยจนถึงขนาดที่ว่าทรัมป์ต้องลงมาควบคุมนะครับอันนี้มันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่จีนกำลังทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแล้วก็ไปส่งผลกระทบมากๆกับประเทศที่มีเป็นมหาอำนาจของโลกอยู่ณตอนนี้ นึกภาพตัวเองในอีก 20 ปีข้างหน้านะครับว่าตอนนี้ถ้าลงทุนในเมืองจีนไปเนี่ยผลตอบแทนมันจะเป็นเท่าไหร่ในอนาคต เพราะฉะนั้น เมืองจีนเนี่ยผมอยากจะให้เราโฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลงนะครับและถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงผู้นำเปลี่ยนแปลงโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับพอร์ตการลงทุนของคุณก็ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงตามครับ
习近平主席的政策就是大家好，中国才好，啊，世界好，中国才好。